สวัสดีครับเพื่อนมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับ ล่าสุดมีข่าวเกี่ยวกับแอนโทนีมาฝากนะครับ แอนโทนีพยายามจะย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แต่ว่าติดอยู่ที่ค่าตัวสูงเกินไปนิดหนึ่งนั่นเอง มีข่าวว่าแมนยูยอมจ่าย 51 ล้านปอนด์ แต่คาดว่าน่าจะไม่ถึง 68 ล้านปอนด์ ก็อยู่ในขั้นตอนการตกลงกันอยู่นะครับตอนนี้ ถ้าได้แอนโทนีมาเนี่ยมันจะเป็นขนาดทีมที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวสำรองตัวจริงน่าจะทดแทนกันได้ แล้วก็น่าจะไปสู้รบกับทีมลิเวอร์พูลได้ ผมว่าเทนฮากอยากได้นะครับ เพราะว่ารู้วิธีการใช้งานอยู่แล้ว เพราะว่าอยู่ที่อาแจ็กซ์ก็เคยใช้งานมาแล้วนะครับ แล้วถ้าได้ตัวจริงตัวสำรองมานี่มันจะได้การขับเคี่ยวที่สนุกนะครับ และสามารถลุ้นแชมป์ในถ้วยต่างๆได้สูสีมากยิ่งขึ้นครับ ก็รอดูแล้วกันนะครับว่าแอนโธนีนี่จะมาร่วมทีมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่า